สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว พวงมาลัย momo นะครับ เป็นรุ่น RACE นะครับ หนังดำนะครับ สวยงามครับ บีบแตรครับ โมโม่ สวยงามครับ momo รุ่น RACE ก้านดำ หนังสีดำครับ แข็งแรงครับ ขับแล้วให้ความรู้สึกหนักพวงมาลัยขึ้นมานิดนึง ใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยชิน สักพักคงจะชินนะฮะ MOMO RACE ใน altis 2006 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ